สิมีโอกาสอยู่
โนเห็นบอกว่าแม่จะไปตอนนั้นไม่ได้ไป
จ้า
เออ
บอกกับคำลาอยู่
เลย
เออ
ไปแหละลูกอยากกินอะไรบอก
ไอ้ไอ้ย่าร้านนั้นว่าง ก็บ่ว่างอันคันย่าว่างร้านก็บ่
เออ
คือมันนี่
อ๋อซื้อมันนี่มีคนโทรมาบอกว่าน้องมาแล้วอืม มาเลยเด้อทุกคนมาหาน้องแล้วนี่อยู่หลังเวทีเลย
กำลังใจวันนี้เด้อ
เนาะน้องเขาเสียงดีเนาะยังไม่แก่ยังไม่แก่ยังรออยู่ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปเต้น
ได้ได้ได้
เดี๋ยวพี่ขึ้นพี่จะขึ้นกี่โมงเดี๋ยวขึ้นแล้ว
พักตลก
อ๋อ
พักก่อนนี่แหละครับ
เดี๋ยวจะไปเต้นตอนพี่เขาขึ้นนะขอบคุณหลายๆเนาะนี่แล้ว
ติดตามติดตาม ไปกำลังใจ
น้องก็ติดตามพี่
เอ้ย มากมากเพื่อนน่ะลงคลิป
เออโดยโดยโดย
คุณแม่มานีล่าบอก
แม่สาวเกิดวันจันทร์
การอาทิตย์กันด้ากันนะ
ตากันคูเมอร์ เอาชีวิตจริงเลยนะนะไม่ได้สคริปต์นะ
เออ มักตลาดค้าน้อยแล้วล่ะ
หมดโตแล้ว
เดี๋ยวผู้เบาบอก
แม่อาตู เอากลับมาบุกหลังงานเนาะมีแต่ผูกงามๆ แต่ไม่สั่งแต่งหน้าแม่นกน้อยเพราะจะคุมงานอยู่เนาะ อันนี้คือสั่งแต่งหน้าให้น้องคำลา ต้องให้เอมี่วาน everything ซิงเกิลเบลเนาะ จะก็เบิ่งคลิปเจ้าเฮาอยู่บ่ เบิ่งคลิปเจ้าเฮาอยู่บ่ เพราะว่าช่วงช่วงนี้เฮาเจ้าเฮาบ่ได้ดังเลยได เพิ่นเกิดวันจันทร์ เนี่ยนางเกิดวันจันทร์ ช่วงก่อนโควิดนั่นบูมอยู่เพราะว่าคนติดตามเกือบล้านแล้วตอนนั้น ฮะเฮาก็เฮ็ดอยู่เฮาขี้คร้าน บ่มีไผซอย กับแม่นกน้อยเฮาก็บ่กล้าทักทายสบายดีเพิ่นเนาะทุกคนเนาะก็ได้เบิ่งแต่คุยอันน่ะเพิ่น เอ๊ะ แม่ยังก็
คือว่าอันน่ะคือเสียงคำลา
แม่น
บัดคำลาคือว่ายืนอยู่
บ่แม่น
เจ้าพังอยู่เจ้าว่าแม่นนะ
บ่คือบ่ซื่อบ่คือบ่คือ คำลาเพิ่นจะคุยหยังกันเนาะเพราะว่าเฮาบุกถึงเบื้องหลัง เฮาบุกถึงเบื้องหลังเนาะว่าเพิ่นคุยหยังกัน จะรอรุ่นเนาะว่าน้องคำลาใส่สุดหยัง
แม่นแล้วว่าเสียงคำลา
แม่นบ่บ่แม่น แล้วจังหน่อยถาม บ่แม่นเสียงคำลาแต่ว่า
แม่นนะเสียงคำลา
แม่นบ่ เออก็มัน คนอยู่นี่สวยค่ะ ว่ามองไม่เห็นหน้าเลยอยู่ตรงนี้ เห็นไหมสวยค่ะ
แม่หนูสาเอาอันหมวกมาฝาก ก็เลยได้ใส่หมวกแดงดิ
อืม
เอาแม่ได้หมวกเหรอ ไว้ไว้ไว้แม่นั่น มัน ไม่มีมันเป็น โอ้ย
หลังเวทีนะทุกคนกับประมาณนี้ บุกหลังเวที
ไม่ชอบลงไม่ชอบลงลูกไม่ดีลูกเค็ม
อ่ะเหมือนบอกว่ามีน้องอะไรนะน้องอันนี้คนกินนี่อะไรนะ น้องอะไรนะมีคนหนึ่งมาที่มาจากลาวนะที่เป็นเด็กนะ
น้องน้องมันนี่น้อย
มันนี่น้อยอยู่ไหน
มันนี่น้อยอยู่แถวนี้เนาะ
เห็นเขาบอกเห็นเขาบอกว่าให้เจ๊ขาวมาหาก็เลยไม่รู้
อยู่แถวนี้แหละตะกี้นี่อยู่แถวนี้ไม่รู้ไปไหนแล้ว
อ๋อ หลังเนาะ ก็ประมาณนี้ทุกคน แม่น้องน้อยเพิ่นกระถ่ายรูป กับ เอฟ สอง เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นจะมีสัมภอกสัมภาษณ์อย่างสักอย่างนี่แหละ นี่แหละทุกคน คนนี้ใช่ไหม คนนี้เหรอไม่ใช่
คนไหนไม่ใช่ค่ะ
เป็นพวกชุดนะครับบนเวทีของ
ใส่ชุด ใส่ชุดเหมือนเหมือน เหมือนมาจาก
เสียงอีสานคน
โอ
ใส่ชุดตล้กอะค่ะ
อีสานน้อย ที่ให้พี่ให้น้องได้ม่วนกันนะครับจากบาสโลนะครับจากอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องนะครับ
เห็นมีคนโทรมาบอกกันเลยนะ นะ เปลี่ยนชุดกี่โมงคะลูกเอาไปถ่ายเรือนอยู่ โน นี่น้องก็สัมภาษณ์อยู่นะทุกคนก็ประมาณนี้เพราะว่าก็หลายคน มาสัมภาษณ์น้อง เราเป็นอยู่คนอยู่เบื้องหลังเราต้องอยู่เบื้องหลังเราไม่เข้าไปข้างหน้า เพราะว่าเราอยู่เบื้องหลังแต่รู้แต่ว่าเวทีอลังการมาก เลยคุณย่า
ลูกสาวหลาน
มีโอกาสไปลาวและไปไปร้านลูกด้วยนะร้านไก่ย่าง
สิมีโอกาสอยู่
โนเห็นบอกว่าแม่จะไปตอนนั้นไม่ได้ไป
จ้า
เออ
เว้ากับคำลาอยู่
เลย
เออ
ไปแหละลูกอยากกินอะไรบอก
ไอ้ ย่ากับหลานนั่นว่าง
สนุกสนานบนเวทีแห่งนี้
ก็บ่ว่างอันคันย่าว่างหลานก็บ่ว่างคันหลานว่างย่าก็บ่ทันได้ว่าง
<laughs> โดยโดย
เออ
ถ้าไปแล้วบอกคำลาโทรบอกย่าจะกินอะไรเดี๋ยวจัดให้
จ้า
<laughs> โดย
สิไปไหว้ปู่ปู่หยังก็แม่
เออ ปูซีพุทโธ
ปู่คำลาว่าสิพาไปไหว้ปู่เฮานั่นแหม
ที่วัดป่ามหาโชคใช่ไหมอ๋อใช่
แม่นแม่นแม่น ไปขอพรปู่ เพิ่นก็มีความเชื่อคือกันกับย่า
แม่นแม่นเพิ่นทำแบบชีวิตเพิ่นดีขึ้นเลย
จ้า
เออ
แต่เจ้าของทะเบียนรถสี่รอยเรือสี่เจ็ดสี่สาม
แม่กำลังจะขึ้นเวทีแล้ว
กทมติดต่อที่รถของท่าน
<laughs> คุณย่ากำลังขึ้นเวที
เป็นกำลังใจให้จ้าพี่น้อง
นะครับ เพื่อการเข้าออกที่สะดวกนะครับขอบคุณมากหลังจากนี้
เป็นคุณย่าว่ามีนักร้องสังกัดเอ่อสังกัดเดิมแต่ว่านักร้องคนใหม่นะคะพี่น้องนะคะ
พบกับพิธีกรทางด้านเวทีของเสียงอีสานครับ
<laughs>
มาเบิ่ง
ครับขอบคุณอาจารย์พรชัยครับขอบคุณกลุ่มพลังบวกพา
เสียงกันดีฝากติดตาม
คน
ม่วน
ไปเด้อ
คนนี้ใช่ไหม
ขอบคุณไลฟ์สดอินดี้สมัยครับและขณะนี้ถึงเวลาทำการแสดงของทีมงานเสียงอีสานแล้วนะครับ
อันนี้อันนี้ช่างไรตัวจริงเนี่ย
บ้านพักเสียงอีสาน
อ๋อ ค่ะ
ไรตัว
บ้านเลขที่ห้า
ใจของแท้ เออของแท้ของ
ห้า
โอ้ย
แท้
ห้า
เนอะ
มวนเนี่ยมวนกันได้
บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
มวนโอ้ย ไอ้มวน
ร่วมกับวงแสดงเอนเตอร์เทนเมนต์
ยังมีคนแล้วก็ยัง
ขนมปังโกเรตอิ่มคุ้มเต็มคำ
โอเค
บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์
อันนี้จะแจ้งเกิดไหม แจ้งเกิดไหม
เพียวลิสต้าคอลลาเจน ปลาร้านัวคู่ครัวเสียงอีสานปลาร้านัวนัวแน่
แม่กับลูก คุณย่ากับหลานนะต้องเรียกคุณย่ากับหลาน
โดยคุณแม่นกน้อยอุไรพร
แต่จริงๆน่าจะแม่กับลูกนะ
ขอชูมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน
คุณย่ายังสวยนะ
กับย่ากับหลานกับแม่
พบและสัมผัสกับผลงานการ
ย่า
กับลูก
แสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานเสียง
กับแม่กับลูกนะโดย
น้องก็มีความเชื่อเรื่องบุญแม่นกก็มีความเชื่อเรื่องบุญ
อีสาน ด้านในหน้าโอกาสนี้เชิญ
จ้ะ
ไม่มีความบังเอิญในโลกนี้
ครับ
คนเฮ็ดธุรกิจหลายอย่าง
<laughs>
น้อยๆก็อยากได้อยากดี
แม่แม่
เสียเงินไว้ใส่ดอก
องค์ราคินทุ
<laughs>
มามาหาคุณย่า
นามหา
ไง
มาหาคุณย่า
องค์ทอง
มาหาคุณย่า
มาหา
พรหมโลกะ อินโทวิเทโต
ให้ประสบความสำเร็จ
มหา เทโว
สองย่ากับหลานย่ากับหลานกอดกันนะทุกคน
อา หังวันทา มิสัพพทา สิทธิกิจตัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยังประสิทธิเม
มองอะไรคะ
ข้าพระพุทธเจ้า
<laughs> มองอะไรคะ
อัญเชิญองค์พระพิฆเนศวรจอมเทพ
เนาะ ย่ากับหลานคุยกันตอนนี้ทุกคนนะ อืมน้องมันนี่กินนี่หรือมันนี่ ขอโทษนะทุกคน ยังบ่ยังบ่ฮู้ชื่อน้องเขา น้องเขาลองลงมาแล้ว
จองคิวแล้วนะ
เป็นหยังกะ
จึ้งมากจองคิว
เป็น จองคิวเห็นหยังจองคิวเห็นหยัง <laughs> เนอะ ตอนนี้หลังเวทีนะทุกคนหลังเวที ฮะ สบายดี <laughs> อ่าสบายดีลูก ซื้อหยังก็เขาเขาจะโทรมาบอกว่าให้มาหาน้องแน่ <laughs> เออ
คือมันนี่
อ๋อซื้อมันนี่ มีคนโทรมาบอกว่าน้องมาแล้ว อืม มาเลยเด้อทุกคนมาหาน้องแล้วนี่อยู่หลังเวทีเลย
มาให้กำลังใจวันนี้เด้อ
เนาะน้องเขาเสียงดีเนาะ เสียงเนี่ย
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับพี่คำลา เพื่อนกับ น้องเขาน่ารักนะทุกคน เขาก็อยู่หลังเวทีนะตึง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 อ่า เจ้ขาวเต้นผมเป็นเจ้ขาวแล้วเต้นเป็นแต่แต่นั้นอ่าอ่า
เต้นแม่เจ้ขาวก็ได้
เต้นบ่เป็นเต้นบ่เป็นแล้วจะเบิ้งเนาะจักหน่อยคำลาลงมานะทุกคนอันนี้หลังเวที แบบนั้นทุกคนจักหน่อยแดนเซอร์ก็มาเปลี่ยนชุดในนี่ ลงมาก็มาเปลี่ยนชุดในนี่ รอดูว่าคำลาจะเปลี่ยนชุดอะไรมาอีกเนาะทุกคน โอ้ยงามเด้องามเด้อใครบอก โอ้โหไม่ธรรมดานะนี่ไม่ธรรมดานะนี่ นี่ชุดต้องนั่งใช่ไหม
เดียวกันกับของคุณย่า
ชุดสวยนะ
อ่าอันนี้เป็นผักที่คุณย่าให้เลย
โอ้สวยสวยสวย อันนี้คือชุดนะทุกคน
อันนี้เป็นผ้าคุณย่าให้เลยค่ะ เป็นผ้าที่คุณย่าให้น้องมือนั่นเลยเอาไปตัด
น้องก็เติมผมเติมหน้านิดนึงกระจุมกระจิมตาม ความงามตามท้องเรื่อง และไปดูหน้าเวทีนะทุกคนตอนนี้ให้เพื่อนแต่งหน้าแต่งสวยก่อน ว่าไปเนาะตัวเองเงินตัวเองเยอะก่อน เดี๋ยวพี่ปล่อยฝ้ายตัวเป็นๆแล้วทุกคนนะ ฮะพี่ปล่อยฝ้ายเหรอ เดี๋ยวจะเดี๋ยวถามอย่าถามอายุสิเดี๋ยวเขารู้ เออ เคยเคยได้ยินในเสียงเพลงเนาะเพิ่งมาเห็นตัวจริงครั้งแรกัเนาะยังไม่แก่ยังไม่แก่ยังรออยู่ <laughs> เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปเต้น
คร บ ขอบคุณหลายๆครับ ได้ได้ได้
เดี๋ยวพี่ขึ้นพี่จะขึ้นกี่โมงเดี๋ยวขึ้นแล้ว
พักตลก
อ๋อ
พักก่อนนี่แหละครับ
เดี๋ยวจะไปเต้นตอนพี่เขาขึ้นนะขอบคุณหลายๆเนาะได้เห็นแล้ว
ติดตามติดตาม ไปกำลังใจ
น้องก็ติดตามพี่
เอ้ย มากมากเพื่อนน่ะลงคลิป
เออโดยโดยโดย
คุณแม่มานีล่าบอก
แม่สาวกับวันจันทร์
กันอาทิตย์กันด้ากันนั้นเห็นเพิ่น
ดากันคูเมอร์ เอาชีวิตจริงเลยนะนะไม่ได้สคริปต์นะ
เออ มักตลาดค้าน้อยแล้วล่ะ
หมดโตแล้ว
เรียกผู้บ่าวบอก
แม่อากู
ฝากความคิดฮอดแม่เด้อเด้อ
โดยนอนนะฝากความคิดทอดเลย
ปล่อยไฟเป็นเอฟ ซี เด้อแม่เด้อ
โดย
เออมากเล่าธรรมชาติดี มากเล่าล่ำเพิ่น
แม่รับบ่เคยสุดก่อน รับได้เท่านั้นแต่ตลอดชีวิตนะขอบคุณหลายๆพี่ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
สวยมากครับ บรรยากาศเปลี่ยนชุดก็ คุณย่านกน้อยก็ประมาณสิบชุดดอกเอา <laughs>
ดาราดารา ดารา
อยากอยากเห็นแม่น้องน้อยแม่เวเวลา ลูกเต้าลูกหลานช่องพระบัวขึ้นได้คือจังหมู่บ้านหมู่บ้านเพิ่นไปหาช่องแม่พิมพ์อยู่ดิ
นะเพิ่นกันนั่นนะทุกคนเพิ่นกระทายโหบกันหลายหลาย
ลูกสาวลูกสาวพยายามนะอยากให้เขาจอบเบิ้งนะแม่เฮ็ด ไปหยอกกันเห็น ลูกเห็นไปนะครับ
เป็นการพัฒนาพัฒนาและต่อยอด ของหลาน ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวชุด แล้วก็การร้องเพลง ทุกรอบที่พอกัน ก็จะพัฒนา เป็นการพัฒนาพัฒนาและต่อยอด ของหลาน ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวชุด แล้วก็การร้องเพลง ทุกรอบที่พอกัน ก็จะพัฒนา
อลังการมาก ด้านหน้าเวทีนะทุกคน ใหญ่มาก ใหญ่มากแค่นอก
เวทีมีหลายหลากมาตรฐานผู้เมากันโลก ระวังแน่ละ เสียใจแน่ หมอลำเสียงอีสานเราเป็นคำพันไม่ทั่วไป ถือเป็นการคืนกำไร ตอบแทนน้ำใจพระศรัทธา อนุรักษ์วัฒนธรรม ศิลปะล้ำค่า บรรพบุรุษเพิ่นให้มา ช่วยกันรักษาเด้อ เวลากินเหล้าเมายา อย่าตีอย่าฆ่ากันเด้อ
จบเลยนะทุกคนนะ
สวัสดีค่ะ
อลังการหลายเนาะครั้งแรกของเจ๊ขาวในที่มานะทุกคนนะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็ ไปหาทีมงาน
ได้จักตื่นละเนาะนี่ผู้อยู่นะ
อีกเจ๊กหนึ่งเนาะ เพราะว่า เพิ่น
โอ้
ว่ารับปากเพิ่นเสือจะไปแล้วก็
งานพลังบวกเนาะ ของคนขี่มักย่องแต่ว่าคาราเพียงขี่มักย่องหัวหน้าที่
ก็ต้องมา ไฮ เอมีวัน
สบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดี
เมาแล้วเมาแล้วอาตำจอกตำ
เป็นจังได
อยู่ในไร่สด
แก้ว อยู่ใส่
ที่ยายนกเขาไปอ่านโอ้ยจะแม่นมูเจ้าแถมบ่ค่อยหลาย
นี่ ยาย
ฮะ
เนาะ
แม่
ว่าหลายคักแถ
แม่ไหน
มาหาผู้ชายนี่นี่ล่ะเอิญแม่
แนวแถมเอาแถมตัว
ว่าสิย่างไปหาอยู่
แถมคักแถมแน่ม้วน
เอิญแม่ละมามา
อยู่ใส่
คักม้วนแน่
แม่
ค่ะ มวนน้ำกันสอดแจ้งเด้อแม่เด้
บ้าน อยู่ใส่
อมวนน้ำกันสอดแจ้งเขาจะแผ่วเด้อพลังบวกกระได
อยู่ใส่
อย่าเฝ้ามองเจ้าของเด้ออย่าหนีจากกันเด้อแม่เด้อค่ะ
เออในใส่
มองได้บ่ดีบ่งามก็อโหสิให้ลูกให้หลานนี่ก็ถือเป็นงานของพลังบวก
บันได ดูข้างหลังข้างหลัง อยู่ใส่
ซึ่งคอนเสิร์ตนี้เสียงอีสานกับน้องคำลาลำละค
เมื่อวาน เออ
ร
อยู่นี่ อยู่น้ำการบอ
แม่นแล้วค่ะมื้อนี้มาขอกำลังแรงใจค่ะ
อาตับจอกบออาตับจอก
จากพ่อแม่พี่น้องชาวมหาสารคามนะคะ
ไปหูจักน้องเขาจะไหนจังหวะมาตับจอกน้องเขา
ขอบคุณเอฟ ซี พลังบวกพาม่วนนะคะนำพาทีมงานเสียงอีสานมาพบมาพอกับเอฟ
ฮะ จักไปแล้ว
ซี แฟนคลับในมือนี้จนซอดแจ้งไปน้ำกันค่ะและช่วงนี้ค่ะต้องขอขอบคุณค่ะที่ร่วมสนับสนุนร่วมเดินทางไปกับเราทีมงานเสียงอีสานในฤดูกาลนี้ปังโกลเบตอิ่มคุ้มเต็มคำค่ะ
เจ๊กหนึ่งเลยนะถ้าถ้าเจ๊ขาวสิ สวัสดีครับสวัสดีครับ อย่าง พาเจ๊ขาวมาแบบใดเนี่ย ฮะ เออ
ของขวัญในวันพิเศษ ขนมปังโกลเบ อิ่มคุ้ม เต็มคำ
หลังจากออกไปดูหน้าร้านเนาะทุกคนเนาะโอ้โหอลังการหลายเนาะเมื่อคืนว่าเจ๊ขาวกัน ครั้งแรกแม่ที่ไม่เบิ่งเสียงอีสานกันวงเพิ่นใหญ่แห้งเนาะ ทุกคนก็ ถามว่าคันสิเต้นกับผมมีเพชรถือกล้องให้นะก็เลยบ่ได้เต้นยกโยกเอาน้อยหนึ่งเนาะคลิปนี้ก็จะจบกันเด้อจังไดก็ขอมกขอบใจสำหรับการรับชมเข้ามานะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไปเด้อบ๊ายบายสบายดี